นะนั้น อรรถกถากล่าวว่าเป็นคนละรูปกับพระชนะที่ตามเสด็จในคราวออกผนวด กำลังป่วยหนัก วันหนึ่ง พระสารีบุตรออกจากที่หลีกเร้นในเวลาเย็น ไปชวนพระมหาจุนทะเพื่อไปเยี่ยมไข้พระชนะ ในการไถ่ถามถึงอาการป่วย พระชนะกราบเรียนพระเถระทั้งสองว่า หนักหนาสาหัสนัก ไม่มีทีท่าว่าจะทุเลาเลย คำบรรยายถึงอาการป่วยของท่าน เหมือนคำกล่าวของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ในอนาถบิณฑิโกวาทสูตร และได้กราบเรียนอีกว่า อยากจะหาศาสตรามาฆ่าตัว ไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ต่อไป พระสารีบุตรกล่าวให้กำลังใจว่า อย่าคิดฆ่าตัวตายเลย พวกเราปรารถนาให้ท่านมีชีวิตอยู่